ไฟมันน้อยถ่ายสวยไหมมาปางถ่ายสวยไหม
จ้ะ
ในไลฟ์สดทำไมไม่สวยวะ สวัสดีพี่แอมจ้า ขอบคุณกุหลาบพี่แอมแล้วก็ผ้าแก้รอด้วยนะคะ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครอย่ามอบกับดวงใจเอาไว้ คุณ หัวคุณเอาเสียยกใหญ่ หัวใจ ไว้ ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณ
ไม่อยาก
ใกล้ ใคร แม้ใจ
กระเป๋าพี่วีอ่ะไม่ปิดกระเป๋า
จะเข้าไปอยู่ก็ดูหัวใจ จะลุกปิดแล้วรีบปิดกลอนแทบไม่เปิดกลอนรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจของคุณ
เขาซื้อเหมือนเขาทำสั่งทำ
รถตู้ รักคุณจะยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ
หนูทำปิดตัวหนูไม่รู้
ไม่อยากให้เห็นใครไม่อยากให้ใครเห็น
ทำหรือเปล่าวะจำไม่ได้เหมือนทำไม่รู้อยู่ไหน
ผมก็บนบานทำบุญก็กลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดตาคุณได้ก็จะปิดตาเดียวคุณรักฝากความรักจากใจ ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ได้ยินเสียงใคร
จะ
แม่ตัวใหญ่เลย ไม่ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
<laughs> แม่ดูกล้องใหญ่ด้วย งานประตูเจอกันได้เลย
รักของคุณ รักของคุณรักคุณหมดใจ
งานปิดทุกงานก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะแม่ ให้มาลัยถ่ายรูปให้มาลัยถ่ายรูปนะคะ
ครับ เอารักคุณจะยิ่งกว่าใครติดตามได้
แม่ๆทุกคนก็จะจัดแบบนี้เพื่อความ
แม่อุไรนะคะ
ไม่อยากให้เห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ
น่ารัก
นักร้องภาคอีสานนะคะ
ผมก็บนบานทำบุญก็กลัวว่าคุณ
ฝีปากเอกของ FC อีสานนะคะ
จะเปลี่ยนใจ ปิดตาคุณได้ก็จะปิดตาเดียวคุณรักฝากความรักจากใจ
ทำไมต้องพูดตอนลูกร้องเพลง
ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร มาปิดประตูห้องในยามเช้าอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
ยิ้มด้วยร้องด้วยถ่ายรูปด้วย <laughs> เก่งเว้ย
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
ขอบคุณครับ